สวัสดีครับ การที่เลือกสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ก็ต้องเลือกที่ถูกใจใช่ไหม เราจะเน้นที่เครื่องแรงแล้วก็แบตอึด วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับสเปคเครื่องดีไซน์และราคา และคุณสมบัติอื่นๆของสมาร์ทโฟนรุ่นนั้นๆ โดยผู้ใช้แต่ละคนนะครับต้องการใช้ในรูปแบบการใช้งานที่อึดนะครับ แล้วก็มี CPU ที่แรง สามารถเล่นเกมตอบโจทย์ แล้วก็ชาร์จแบบไวด้วย โดยที่เราจ่ายเงินไม่แพงเลย โดยเกณฑ์ราคานี้จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามีรุ่นแบรนด์ไหนบ้าง รุ่นแรกนะครับได้แก่ Tecno Pova ราคาอยู่ที่ 4,590 บาท ตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเปิดตัวในบ้านเราสดๆร้อนๆเลย โดยวางจำหน่ายในราคาที่ถูกนะครับ ตอบโจทย์การเล่นเกม แล้วก็ดูหนังฟังเพลง จุดเด่นที่เขาให้มานะครับ มีหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นชิป gaming ระดับกลางนะครับ เป็น MediaTek Helio G80 แล้วก็ RAM 6 GB มีระบบระบายความร้อน 3D Multi Layer ด้วย หน้าจอตัวนี้นะครับให้มาสูงสุดถึง 6.8 นิ้วเลย กล้องหลัง 4 ตัวพร้อมโหมดถ่ายภาพกลางคืนอีกด้วย และที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือแบตเตอรี่อึดมากให้มา 6,000 มิลลิแอมป์เลย สามารถ standby ได้นานสุด 30 วัน และยังรองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ด้วย สเปคเบื้องต้นนะครับ หน้าจอตัวนี้ให้มาเป็น IPS LCD ขนาดอยู่ที่ 6.8 นิ้ว ความละเอียด 1640 x 720 พิกเซล เป็น HD Plus นะครับ ส่วนชิปที่ให้มาตัวนี้เป็น MediaTek Helio G80 มาพร้อมกับ RAM 6 GB แล้วก็ROM ให้มา 128 GB เลย กล้องหลังนะครับ มีทั้งหมด 4 ตัว มีกล้องหลักอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.9 มีระบบโฟกัส PDAF ด้วย แล้วก็กล้องที่ 2 เป็นกล้อง macro ถ่ายระยะใกล้อีก 2 ล้านพิกเซล กล้องที่ 3 นะครับ เป็นกล้อง Depth Sensor วัดระยะอีก 2 ล้านพิกเซล และกล้องตัวที่ 4 เป็นกล้อง AI นั่นเอง ส่วนกล้องหน้านะครับ ตัวนี้ให้มาความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล เป็นกล้องเดี่ยวนะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ผมบอกไป 6,000 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ด้วย แต่พอเชื่อมต่อตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบเก่าอยู่ก็คือ Micro USB 2.0 เป็นระบบปฏิบัติการ Android 10 นะครับ ส่วนมือถือรุ่นที่ 2 นะครับ ได้แก่ Tecno Pulse Voice 4 ตัวนี้ราคาถูกนะครับอยู่ที่ 3,590 บาท เป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ให้แบตเตอรี่มาสูงสุดถึง 6,000 มิลลิแอมป์แถมยังให้มาพร้อมกับหน้าจอนะครับ ตัวไซส์ใหญ่เลย 7 นิ้วแบบเต็มๆ คุณสมบัติของเขานะครับ เป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางนะครับ ใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวชิปให้มาเป็น MediaTek Helio A22 นะครับ หรือ 22 นั่นเอง ในการขับเคลื่อนนะครับ มาพร้อมกับ RAM 3 GB ROM 32 GB ส่วนการถ่ายภาพนะครับ ตัวนี้กล้องหลังมี 3 ตัว ความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล สเปคตัวเครื่องนะครับ หน้าจอตัวนี้ให้มาเป็น IPS LCD ขนาดหน้าจออยู่ที่ 7 นิ้วเลย แล้วก็มีความละเอียดอยู่ที่ 1640 คูณ 720 พิกเซล เป็น HD Plus ตัวชิปประมวลผลนะครับเป็น MediaTek Helio A22 ให้แรมมา3 จิกแล้วก็รอม 32 จิกกล้องหน้าครับตัวนี้อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.0 แล้วกล้องหลังมีทั้งหมด 3 ตัว มีเลนส์หลักนะครับอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 1.8 เลนส์ที่ 2 เป็นเลนส์ macro นะครับถ่ายระยะใกล้อีก 2 ล้านพิกเซล f 2.4 แล้วก็เลนส์ที่ 3 เป็นเลนส์ Depth Sensor วัดระยะนะครับอีก 2 ล้านพิกเซล f 2.8 ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับแบตเตอรี่ให้มา 6,000 มิลลิแอมแล้วก็เชื่อมต่อแบบ KU Micro USB 2.0 นั่นเอง ตัวนี้เป็นระบบปฏิบัติการ Android 10 นะครับตัวใหม่ ส่วนมือถือรุ่นที่ 3 นะครับก็คือ Tecno Spark 6 Air เหมือนกัน ตัวนี้ราคาถูกลงมาอีกนะครับ 2,990 บาท แต่ว่าสเปคก็ยังจัดเต็มอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนเริ่มต้นนะครับ ชูจุดเด่นด้านหน้าจอแล้วก็แบตอึด ตัวนี้นะครับหน้าจออยู่ที่ 7 นิ้ว แล้วก็แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมรองรับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ โดยชิปที่ให้มานะครับ ตัวนี้เป็น MediaTek Helio A22 เหมือนกัน มาพร้อมกับแรม 3 รอมสูงสุดถึง 64 จิก ตัวนี้กล้องหลังให้เป็นกล้องคู่นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านบวก 2 ล้านพิกเซล และกล้องหน้านะครับอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล โดยราคาเปิดตัวมานะครับเพียงอยู่ที่ 2,990 บาทเท่านั้น ส่วนสเปคที่เขาให้มานะครับหน้าจอแสดงผลเป็น IPS LCD ขนาดอยู่ที่ 7 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 1640 คูณ 720 พิกเซล ตัวนี้เป็น HD Plus เหมือนกัน ชิปประมวลผลนะครับเป็น MediaTek Helio A22 ให้แรมมา 3 ส่วน ROM มี 2 ขนาดมี 32 จิกกับ 46 จิกนะครับ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหลัง 2 ตัวมีเลนส์หลัก 13 ล้านพิกเซล f 1.8 และเลนส์ที่ 2 เป็นเลนส์ Depth Sensor วัดระยะนะครับอีก 2 ล้านพิกเซล ตัวแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมแล้วก็พอเชื่อมต่ออย่างที่ผมบอกไปคือ Micro USB แบบเก่านะครับ 2.0 ระบบปฏิบัติการตัวนี้เป็น Android 10 นั่นเอง ส่วนรุ่นที่ 4 นะครับที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือรุ่น Samsung Galaxy M21 นั่นเอง ตัวนี้ราคาสูงขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ 4,490 บาท ตัวนี้นะครับเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นประหยัดของทาง Samsung นะครับซึ่งนิยมกันมาก วางขายในช่องทางออนไลน์เท่านั้น รุ่นนี้นะครับมาพร้อมจุดเด่นด้านแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมพร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็วอีก 15 วัตต์นะครับ เป็น Quick Charge หน้าจอแสดงผลเป็น Super OLED เลย คือตัวนี้หน้าจอจะสวยกว่ารุ่นก่อนหน้าที่ผมพูดถึงนะครับ โดยหน้าจอตัวนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ 6.4 นิ้ว แต่จะให้สีภาพที่ค่อนข้างที่จะสดแล้วก็สวยกว่า นอกจากนี้นะครับก็ยังมีกล้องหลังอยู่ทั้งหมด 3 ตัวความละเอียดสูงสุดถึง 48 ล้านพิกเซลเลย โดยขับเครื่องด้วยชิป Exynos 9611 จับคู่กับ RAM 4 ROM 64 จิกส่วนสเปคที่ให้มานะครับ ตัวนี้ให้หน้าจอมาเป็น Super OLED กว้างอยู่ที่ 6.4 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 1080 คูณ 2340 พิกเซล ส่วนชิปประมวลผลนะครับให้มาเป็น Exynos 9611 Octa Core RAM 4 จิก แล้วก็ ROM ให้มา 64 จิก ตัวนี้นะครับกล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ 20 ล้านพิกเซลเลย เอาใจสายเซลฟี่ แล้วก็กล้องหลัง 3 ตัวมีเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล f 2.0 นะครับ มีโฟกัสแบบ PDAF ด้วย แล้วกล้องที่ 2 เป็นเลนส์ Ultra Wide ถ่ายมุมกว้างอีก 8 ล้านพิกเซล f 2.2 และเลนส์ที่ 3 เป็นเลนส์ Depth Sensor วัดระยะอีก 5 ล้านพิกเซล f 2.2 เช่นกัน ตัวนี้แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมแล้วก็รองรับชาร์จเร็วอีก 15 วัตต์ด้วยนะ พอเชื่อมต่อนะครับเป็นแบบใหม่เป็น USB Type C 2.0 ระบบปฏิบัติการ Android 10 ด้วยนะครับ ครอบทับด้วย One UI 2.5 ส่วนรุ่นที่ 5 นะครับ ตัวนี้จะเป็น Redmi C12 ราคาอยู่ที่ 3,999 บาท อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจในช่วงราคา 5,000 บาท ซึ่งเปิดตัวในบ้านเรานะครับไม่นานโดยแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาสูงถึง 6,000 มิลลิแอมเช่นเดียวกัน ตัวดีไซน์นะครับหน้าจอจะเป็นทรงหยดน้ำ หน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้ว ตัวเครื่องนะครับมีคุณสมบัติกันน้ำกระแสะด้วยก็คือโดนน้ำได้นิดหน่อยเท่านั้น โดยติดตั้งกล้องหลังมาที่ 3 ตัวมีโหมดรองรับถ่ายภาพกลางคืนด้วย นอกจากนี้นะครับยังมีชิปล่าสุดก็คือ MediaTek Helio G35 ซึ่งเป็นชิปเล่นเกมระดับกลางอีกด้วย ตัวสเปคที่เขาให้มานะครับ หน้าจอตัวนี้เป็น IPS LCD หน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 1560 คูณ 720 พิกเซล เป็น HD+ ส่วนชิปประมวลผลนะครับ ตัวนี้เป็น MediaTek Helio G35 มาพร้อมกับแรม 3 GB แล้วก็ROM 32 GB ตัวนี้กล้องหน้านะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล f 2.0 ส่วนกล้องหลังนะครับ มีทั้งหมด 3 ตัวเลย มีเลนส์หลักอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล f 2.2 มีระบบโฟกัส PDAF ด้วย ส่วนเลนส์ที่ 2 นะครับ เป็นเลนส์ B ทับ W นะครับ 2 ล้านพิกเซล f 2.4 ก็คือเลนส์แบบถ่ายพวกภาพขาวดำอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนเลนส์ที่ 3 นะครับ เป็นเลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซล f 2.4 ตัวแบตเตอรี่ที่เขาให้มาตัวนี้ให้มาสูงถึง 6,000 มิลลิแอมแล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อเป็น Micro USB 2.0 อยู่แบบเก่านะครับ ระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย Realme UI 1.0 นั่นเอง และนี่ก็คือมือถือทั้ง 5 รุ่นที่ผมรวบรวมมาให้เพื่อนๆกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้ ตอนนี้ราคาก็อาจจะมีการปรับให้ถูกลงกว่านี้แล้วด้วย อันนี้ก็คือตารางทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาทั้ง 5 รุ่นนะครับว่ามีสเปคอะไรบ้าง ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปของผมฝากรบกวนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ